สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมาดามเอมี่หรือมาดามเอเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูง่ายๆนะคะ ก็คือเบคอนแซนด์วิชนะคะ เป็นอาหารที่ง่ายๆตอนเช้าๆ ตื่นขึ้นมาทำไม่ต้องวุ่นวายอะไรมาก เดี๋ยวมาดูนะคะว่าวิธีการทำเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ต่อก็จะทำไข่ดาวก่อนนะคะ ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยฉีดสเปรย์น้ำมัน แล้วก็ ตอกไข่ เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ไม่วุ่นวายเลย แล้วเราก็ใส่เบคอนลงไปนะคะ เบคอนที่เราจะใส่ลงไป ถ้าเราอยากให้เบคอนสวยๆดี เราก็ต้องไปเลือกเอง เอาที่มีคุณภาพหน่อย นี่นะคะ เอาไปทอด กระทะนี้เราไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เราใส่ทอดไปเลย ชิ้นสุดท้าย เราก็รอจนกว่ามันจะสุกนะคะ เราก็กลับไปกลับมานะคะ หอมมากค่ะ สีสันเริ่มน่ากินแล้วนะคะ ดูสิคะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมมันได้มาชิมมาได้รับกลิ่นหอมอร่อยของเบคอนของเราจังเลย จริงๆเวลาเราทำจริงๆนะคะ ก็ประมาณที่ว่าไม่เกิน 5 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ เบคอนนี้เราไม่ต้องทำให้สุกมากนะคะ เพราะถ้าสุกมากหนังมันจะเหนียว มันก็จะไม่ค่อยอร่อย ส่วนไข่ดาวเราก็ใส่ไฟอ่อนๆนะคะเรื่อยๆให้มันได้สวยๆอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องรีบ ค่ะส่วนซอสที่เราจะใช้นะคะมี2อันก็คือมีซอสมะเขือเทศสำหรับก็ถ้าเด็กๆจะชอบใส่ ซอสมะเขือเทศแต่ส่วนของทางเรานะคะทางประเทศออสเตรเลียหรือคนต่างประเทศฝรั่งเขาจะใช้ตัวนี้กันนะคะ ที่ไทยก็มีค่ะแต่คิดว่าคงจะราคาแพงสักหน่อยก็ไปหาดูตามห้างสรรพสินค้านะคะ ค่ะนี่อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมก็คือ นี่ค่ะขนมปังยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่เราจะชอบนะคะเอามาเตรียมไว้อย่างนี้นะคะ เมื่อสุกแล้วเราก็ราดด้วยซอส เราก็ราดด้วยซอสเลยค่ะตามใจชอบเลย นี่ค่ะทำเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่เรา นี่นะคะ ทางนี้เสร็จเราก็ใส่สุกแล้วค่ะ ใส่เบคอนลงไป อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ดาว นี่ค่ะไข่ดาวทับลงไป แล้วก็เบคอนทับอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะง่ายๆ เราก็ได้อาหารฝรั่งตามสูตรของเราแล้วนะคะนี่ค่ะคือเบคอนไข่ดาวของเราอาหารเช้าของมาดามเอมี่หรือมาดามเอนะคะ นี่ค่ะกินง่ายๆอร่อยอร่อย yummy yummy ค่ะอย่างไรเราก็ขอตัวไปทานข้าวไปทานอาหารเช้าก่อนนะคะแล้วทานกับน้ำเปล่า น้ำส้มหรือน้ำอะไรก็แล้วแต่ของเรานะคะค่ะอย่างไรก็โปรดติดตาม ช่องของมาดามเอมี่หรือมาดามเอต่อไปนะคะอย่างไรโปรดติดตามด้วยนะคะแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ